สวัสดีครับ ผมบิวนะครับ จากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นรุ่น GPX นะครับ Legend สองร้อย นะครับผม สภาพสวยเลยนะครับคันนี้นะ แต่งมาบ้างนะครับ สวยๆ ท่อลั่นๆนะฮะ ตัวรถพร้อมใช้งานทุกอย่างทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผม ยางหน้าหลังดอกเต็มๆนะครับ มีใส่แฮนด์บาร์มานะครับ ขับขี่ง่ายนะ ขี่สบายเลย แล้วก็กระจกแต่งนะครับ ชุดสีเดิมนะครับ เป็นสีเทานะฮะ อาจจะมีรอยขีดข่วนตามการใช้งานบ้างนะครับผม เครื่องยนต์ดีมากพร้อมใช้นะฮะ สวยใสสะอาดเลย มีคาบูแต่งนะครับผม แล้วก็ท่อแต่งหนึ่งใบนะครับ สวยๆเลยคันนี้มีเบาะแต่งด้วยนะครับ เบาะนี้นั่งสบายมาก เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งมา สองหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับผมเสียงท่อโหดๆเลยนะครับ ได้ไปคุ้มเลยคันนี้ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ